อีกท่านหนึ่งนั่นก็คือคุณเพชรคุณวิจิตร อารยพิศิษฐ์ทางด้านบริษัท Liberator นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะคุณเพชรค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ แล้วก็นักลงทุนทุกท่านครับ
อ่าน้องเซตสบายดีนะไหมน้องเซตเราอ่ะ
ครับ
เออต
<laughs> สบายดีครับ
อนนี้ต้องกล้าถามน้องเซตแล้วล่ะตลาดดีขึ้น <laughs> ตอนตลาดตกๆพี่ไม่กล้าถามถึงเลย <laughs> เชิญเลยค่ะ
โอเค
เออ
ภาพรวมก็วันนี้โมเมนตัมของตลาดกลับมายืนพันสองนะครับ pattern ผมว่าเหมือนเดิมคือตลาดพยายามที่จะฟื้นตัวนะครับ อยู่ในโซนของการแกว่ง sideway to sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ keyword สำคัญตอนนี้อย่างเดียวเลยผมว่า keyword มากๆเลยต่างประเทศก็คือเรื่องของตัว trade war นะครับ ก็ต้องดูกันว่าท้ายสุดท่าทีของการเจรจาคุยกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอเมริกาคุยกับประเทศอื่นๆ หรือว่าอเมริกาคุยกับจีนเนี่ยพัฒนาการเป็นแบบไหน ซึ่งผมว่าถ้าเกิดอเมริกาคุยกับประเทศอื่นๆเนี่ยสักประมาณสองสัปดาห์เนี่ยน่าจะได้เห็นอ่าโมเมนตัมที่ผมว่าดีขึ้นอ่ะคงคงเป็นภาพของการต่อรองมาไม่แย่กว่าเดิมนะครับ แล้วก็สัญญาณของตัวอเมริกาจีนล่าสุดจะเห็นว่ามีข่าวช่วงของปลายสัปดาห์เนี่ยคู่เนี่ยจะมาคุยกันในที่ที่สวิสดังนั้นเนี่ยภาพรวมแบบนี้ก็ปะทุอ่าโมเมนตัมของแรงเก็งกำไรเข้ามาอีกขาหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกกับสัญญาณล่าสุดในเช้าวันนี้จะเห็นว่าฝั่งของตัวจีนก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจของตัวเองตัวเขาเองด้วยนะครับ มีการปรับเรื่องของตัวการกำการการกำสำรองเนี่ยก็คือ อาร์ อาร์ เนี่ย ลงไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ปรับเรื่องของตัว rate ของเขาลงไปด้วยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภาพรวมก็ผมว่าสัญญาณโดยรวมระยะสั้นเนี่ยโมเมนตัมต่างประเทศก็แอบดูดีขึ้น คืนนี้ลุ้นฝั่งตัวเฟดนะครับ ซึ่งเฟดผมว่าไม่มีอะไรมาก คือคงอัตราดอกเบี้ยไว้เหมือนเดิม แล้วก็รอทิศทางของตัวประเด็นภาษีเนี่ยว่ามันนิ่งเมื่อไหร่ถ้านิ่งปุ๊บเนี่ยสัญญาณของการ cut ดอกเบี้ยของเฟดในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะค่อยๆเกิดขึ้น ก็จะทำให้ตลาดหุ้นน่ะมันมีโมเมนตัมของการที่เก็งกำไรกลับมาอีกขาหนึ่งนะครับ ส่วนในประเทศผมว่าโซนนี้ก็ติดตามเรื่องของตัวพวกผลประกอบการนะครับ ซึ่ง ทยอยออกมาอย่างล่าสุดเนี่ย Advance ออกมาเมื่อวานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แล้วก็วันนี้ Advance ก็มีแรงเก็งกำไรกลับขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับในนี้ภาพรวมที่เกิด งบของตัวบริษัทจดทะเบียนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงคาดหรือว่าดีกว่าคาดเนี่ยจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ทิศทางของราคาหุ้นมันค่อยๆฟื้นเพราะว่าส่วนใหญ่ลงไปกองอยู่ในโซนล่างค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ
ใช่ค่ะคุณเพชรก็เริ่มดีขึ้นเนาะตลาดหุ้นไทยเราฟื้นไปเรื่อยๆแต่ตัวที่ฟื้นหนักฟื้นสาหัสสากรรจ์ก็คือ Advance พี่เห็นละ
อืม
<laughs> ค่ะ เชิญคุณเพชรได้ต่อค่ะเชิญค่ะ
ใช่ ก็ทิศทางผมว่าโซนนี้ก็กลยุทธ์ลงทุนผมว่าเหมือนเดิมครับยังเป็นภาพของการที่ทยอยสะสมนะครับเน้นหน้าหุ้นที่ช็อตแรกก็เป็นหน้าหุ้นหลักก่อนหน้าหุ้นใหญ่ก่อนนะครับที่กองอยู่ในโซนล่างหรือว่าหุ้นอะไรก็ตามที่งบออกมาแล้ว มีสองขาคืองบต้องต้องบอกว่าตอนนี้งบออกมาแล้วมีสองขาคืองบที่มันแย่เนาะแต่เกิดแย่แล้วเนี่ยราคา price ไปหมดแล้ว แล้วก็สัญญาณช่วงถัดไปดี อันนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับหรือว่างบออกมาแล้วดีแล้วดีต่อเนี่ยโมเมนตัมแบบนี้ก็เล่นได้เช่นเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดหน้าหุ้นเป็นภาพแบบนี้จริงเนี่ยก็ทำให้เป็นจุดหนึ่งของการค่อยๆสะสมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตอนนี้ผมว่าอย่างสัญญาณของตัวหน้าหุ้นชุดหลักๆ ที่ออกมามีพวกปูนใหญ่ เอส ซี จี พี คู่เนี่ยออกมากำไรค่อนข้างดี แล้วก็โมเมนตัม คิว สอง เนี่ยน่าได้ไปต่อเพราะว่าดูจากอย่าง เอส ซี จี พี เนี่ยค่อนข้างชอบเพราะว่าสัญญาณ quarter สองเนี่ยภาวะของตัว trade war ยังมีอยู่ทำให้การเร่งในการส่งสินค้าต่างๆ ในภาพระยะสั้นเนี่ยมันเร่งมากขึ้นในนี้การใช้ packaging ก็จะสูงนะครับในนี้สัญญาณแบบนี้หน้าหุ้นสไตล์แบบนี้อยู่กองโซนล่างก็เป็นภาพของการเก็งขึ้นมา หรือว่าภาพรวมของตัวอย่างกลุ่มที่แบบปลดล็อกง่ายๆ ไม่ค่อยมีปัจจัยอะไรมากมายก็คือ ไอ ซี ที ผมว่า Advance มาดีอย่างเงี้ยแรงเก็ง True ก็จะมาด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าดูจากภาวะก็ ตัวพวกค่าค่าเฉลี่ยต่อเลขหมายหรือว่า ARPU เนี่ยก็เป็นภาพของการขยับขึ้นมันสะท้อนว่า ภาวะของการสู้กันในในกลุ่มอ่ะมันไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็เดี๋ยวปลาย quarter สองเนี่ยปลายเดือนมิถุนาเนี่ยจะมีการประมูลคลื่นเข้ามาอีกขาหนึ่งเนี่ยพอคู่นี้ไม่ได้สู้กันหนักเนี่ยการประมูลคลื่นก็เบาๆนะครับอ่าก็แบ่งแบ่งคลื่นกันไปด้วยราคาที่เหมาะสมไม่ได้มากเกินไปนักเนี่ยคีย์นี้ก็ยังเป็นบวกต่อกลุ่ม ไอ ซี ที นะครับส่วนกลุ่มที่แบบเด่นๆ earning ในช่วงระยะสั้นเนี่ยกลุ่มเนื้อสัตว์ผมว่าก็ยังดีอยู่นะสัญญาณของตัวเนื้อสัตว์ดีทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูหรือไก่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมูจะดีมากๆนะครับแล้วก็ต้นทุนอาหารสัตว์ต่างๆเนี่ยยังคงปรับฐานลงทั้งข้าวโพดแล้วก็กากถั่วเหลืองเนี่ยสัญญาณตัวหน้าหุ้นตัวเนี้ยงบ quarter หนึ่งดีอยู่แล้ว quarter สองน่าจะไปต่ออย่างเงี้ยก็อาจจะเพิ่มของแรงเก็งต้องบอกว่าโซนนี้อาจจะเป็นโซนเก็งกำไรแล้วเพราะว่าโซนสะสมมันมันอยู่ในก่อนนั้นแล้วก็แรลลี่ขึ้นมานะครับผมว่ากลุ่มพวกนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่พอเล่นได้ส่วนธีมสุดท้ายเนี่ยผมว่าไปดูกันที่ฝั่งของตัว China Play ตอนนี้เห็นว่าสัญญาณของตัวจีนเนี่ย เริ่มกระตุ้นเศรษฐกิจกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็การเจรจาของตัวจีนกับอเมริกาเนี่ยมันก็มีความหวังเข้ามาบ้างเล็กน้อยเนี่ยสัญญาณตัวหน้าหุ้นที่เป็น China Play อ่ะก็จะมีจังหวะของการที่เก็งยกตัวอย่างเช่น จี ซี ไอ วี แอล เอส ซี จี พี เป็นต้นนะครับพวกนี้ก็จะมีโมเมนตัมของการเก็งกำไรได้นะครับก็ประมาณนี้ครับ พี่ม่อนเปิดไมค์เลยครับพี่
จะ True อ่าเก็งกำไรเนาะที่คุณเพชรบอกถึงเนาะ
ใช่เก็งตาม Advance ครับงบออกมาดี True ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันครับ
สิบสองบาทแปดแล้วนะอืมอืม บีทรู
ได้
แล้วก็ตัวไหนอีกนะ ซี พี อาร์ เหมือนเดิมนะคุณเพชร
อ่าถ้าถ้ากลุ่มค้าปลีกอ่ะผมว่า เอ่อ ค้าปลีกยังอยู่ในโซนที่กลางๆนะครับสัญญาณงบไม่ได้เด่นมากนะครับแต่ข้อเสียคือการบริโภคผมว่ามันมันชะลอไปนิดนึงสัญญาณการบริโภคในประเทศนะครับแต่เนี่ย เอ่อกลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่ ไม่ได้หวือหวาอาจจะเป็นภาพของการถือลงทุนนะครับก็อาจจะต้อง selective buy เป็นรายตัวอย่างเช่นถ้าเกิดค้าปลีกที่เป็นค้าปลีกหลักๆอ่ะผมว่าก็พอลงทุนได้เช่น ซี พี โอ อย่างเงี้ยพอลงทุนได้แต่ถ้าเกิดเป็นค้าปลีกที่เป็น Home Improvement น่ะ ไม่ค่อยดีล่าสุดเราจะเห็นว่า Same Store Sales Growth ตัวตัวเดือนล่าสุดนี้ติดลบเยอะเลยครับพวก Home Pro Global Do Home พวกเนี้ยถ้าเกิดเป็นกลุ่มค้าปลีกกลุ่มเนี้ยผมว่ารอก่อน
ค่ะ
อืมถ้าเกิดเป็นเป็น retail แบบ retail ปกติอ่ะอย่างเช่น ซี พี โอ อย่างเงี้ยก็พอสะสมได้แต่ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่ตัว lead ของตลาดนะครับ
ก็เอา
ประมาณ
เป็นหลักเนาะที่คุณเพชรพูดถึงเนาะ
ใช่ใช่ครับอืม
แอดแอดวานนี่ก็ ไม่ต้องเข้าแล้วนะหรือยังไงแอดวานนี่
ตัว Advance Advance คือถ้าเกิดแถวโซนนี้ผมว่าก็ค่อยๆย่อย่อลงทุนครับ คือย่อลงมาแล้วค่อยตั้งรับก็ได้ แปรส่วนใหญ่จะวาง Advance ไว้โซนสักประมาณสามร้อยต้นๆนะครับประมาณสักบวกลบสามร้อยยี่สิบนึงเนี่ยเอ่อ
อ๋อตัวนี้
upside ในโซนนี้ของ Advance อาจจะไม่ได้เยอะเพียงแต่ว่าก็ไม่ได้แย่ เพราะว่าข้อดีคือ quarter สอง Advance ได้ไปต่อครับ คืออย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปว่า quarter หนึ่งเขาแพ็กเกจอะจะเห็นนะภาพรวมของตัวแพ็กเกจหลักของ Advance เนี่ยเขามีการปรับเรื่องของแพ็กเกจขึ้น ดังนั้นเนี่ยเขาปรับในช่วงของไม่ได้เต็มไตรมาสเลยเนี่ย quarter สองเขาจะได้ประโยชน์ในเชิงของตัวปรับราคาแพ็กเกจของตัวแพ็กเกจหลักเนี่ยเต็มไตรมาสเนี่ยงบของ quarter หนึ่งที่ทะลุหมื่นล้านไปแล้วเนี่ย quarter สองอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อครับเนี่ย Advance คือมันขึ้นมาเยอะ ย่อตั้งรับได้อืมแต่ถ้าเกิดไล่ราคาคงไม่ต้องไล่ถ้าเกิดเก็งเก็งจริงๆผมว่า ถ้าเกิดจะเป็นสายสายเก็งอ่ะไปเก็งทรูแต่ถ้าสายลงทุนย่อตั้งรับ Advance ประมาณนี้ครับ
สายกันนะสายลงทุนกันโอเค
ใช่ ใช่
อ่ะมีอะไรอีกไหมฮะมีมีอะไรเพิ่มอีกไหมฮะ
ก็โซนนี้ผมว่าก็ อยู่ในโซนของภาพรวมของ การค่อยๆเลือกหาหน้าหุ้นมากกว่านะครับไม่ใช่แบบเป็นโซนของความกลัวมากมายผมว่า ผมยังมองว่าทุกอย่างมันผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปแล้วครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเจรจายังไงก็ตามเนี่ยอย่างท้ายที่สุดอ่ะมันจะไม่แย่กว่าตัวเลขที่ปล่อยมาในเชิงของช็อตแรกนะครับในนี้การเจรจามันจะมาครึ่งทางเดินสายกลางกันหรือว่า back to basic กลับไปแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยก็จะดีมากแต่ถ้าลงมาที่ทางสายกลางอย่างน้อยก็คือเป็นอะไรที่ ไม่แย่เท่ากับเดิมที่โดนเต็มๆในเนี่ยภาวะไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนผมว่ามันน่าจะดีขึ้น กว่าก่อนหน้านั้นแล้วก็ราคาหุ้นมัน price ไปแล้วครับในเนี่ยยังเชื่อว่าทิศทางของตัวราคาหุ้นในช่วงถัดๆไปอ่ะจะค่อยๆปลดล็อกกลับขึ้นมาเพียงแต่ว่าจังหวะของการปลดล็อกใช้เวลานิดนึงเพราะว่าคนติดอยู่ข้างบนอ่ะเยอะมากด่านแนวต้านแต่ละตัวไม่ว่าจะเป็น index หรือว่าตัวหน้าหุ้นรายตัวเนี่ยมันก็มีค่อนข้างเยอะเนี่ยจังหวะของการ rebound อาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงขึ้นแล้วก็พักบ้างนะครับติดแนวต้านก็พักบ้างหรือว่าพักผมว่าจังหวะพักเป็นจังหวะในการค่อยๆตั้งรับสะสมนะครับก็ไม้แรกอาจจะมาด้วยหน้าหุ้นขนาดใหญ่ก่อนนะครับให้นักลงทุนสถาบันเนี่ยไล่หุ้นขึ้นมาให้ index มันแน่นๆก่อนเดี๋ยวหุ้นไซส์กลางเล็กเนี่ยก็จะค่อยกลับมาเพียงแต่ว่าถ้าหุ้นมันจะกลับมาจริงเนี่ยต้องบอกว่าพื้นฐานไม่ได้เปลี่ยนนะครับบางครั้งเนี่ยหุ้นไซส์ใหญ่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเขายังทำธุรกิจปกติเหมือนเดิมอะแต่เกิดหุ้นไซส์กลางเล็กเนี่ยบางตัวเล่นกับธีมการลงทุนอย่างเดียวอะหวือหวาอย่างเดียวเนี่ยแล้วงบไม่มาจริงอันนี้ก็ต้องมีจังหวะของการปรับเปลี่ยนหน้าหุ้นบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดโอเคเป็นไซส์กลางเล็กแล้วก็พื้นฐานยังอยู่ในโซนที่ค่อนข้างดีเนี่ยเดี๋ยวท้ายสุดมันจะค่อยๆกลับมาเองนะครับก็ก็เอาใจช่วยสำหรับการ rebound ตัวตลาดหุ้นในโซนโซนนี้ครับ
ต้องไปตัวใหญ่ก่อนนั่งดูตัวใหญ่เขาดันก่อนเนาะแล้วเงินมัน
อืมใช่บางทีมันคร่อมจังหวะคุณก็พูดอย่างนี้บางบางคนแบบถือหุ้นกลางเล็กอย่างเดียวแล้วจังหวะหุ้นใหญ่วิ่งอย่างเงี้ยเราไม่มีของเลยจังหวะกระโดดเข้าไปเล่นฝั่งของหุ้นใหญ่มันเป็นหุ้นใหญ่ขึ้นมาระดับหนึ่งพักแล้วไปเล่นหุ้นกลางเล็กกลายเป็นว่าคร่อมจังหวะไปหมดเลยอะนะครับเดี๋ยวนี้จังหวะของการเล่นที่คร่อมจังหวะมากๆง่ายสุดคือหยุดครับหยุดรอจังหวะหนึ่งก่อนตั้งสติแล้วก็ค่อยๆดูโมเมนตัมของตัวตลาดว่าโอเคตลาดเนี่ยเล่นกำกำลังเล่นหน้าหุ้นอย่างไรอยู่จริงๆถ้าเกิดดูกราฟอย่างเงี้ยมันเห็นชัดเอามาเปรียบเทียบก็ได้นะครับจับฝั่งของตัวเซ็ต
อืม
เทียบกับฝั่งของตัวเซ็ตห้าสิบอย่างเงี้ยเทียบเทียบกับฝั่งตัวเซ็ตร้อยหรือว่า X เซ็ตร้อยนะครับ S เซ็ตนะครับแล้วก็เทียบกับตัว เอ็ม ไอ อย่างเงี้ยมันก็จะเห็นว่าความแข็งแกร่งในโซนนั้นเนี่ยเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยตัวไหนมันแบบแข็งแกร่งกว่ากันก็แสดงว่าตลาดเนี่ยกำลังแบบจับตาในโซนนั้นแต่เกมพูดง่ายๆคือจะทำให้โมเมนตัมของตลาดมันมีความเชื่อมั่นน่ะยังไงก็ตามก็ต้องใช้ดันหุ้นใหญ่ขึ้นมาทำ index ให้ผ่านแนวต้านที่มีนัยสำคัญก่อนนะครับซึ่งโซนนี้แนวต้านก็คืออย่างที่เราเห็นกันน่ะนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ขึ้นมาแล้วเนี่ยต้านถัดไปคือเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะครับถ้าผ่าน เจ็ดสิบห้า วันไปได้เนี่ย ด่านสุดท้ายเลยครับที่ สองร้อย วัน ซึ่งตรงนั้นอาจจะเต็มกรอบนิดนึงก็คือเส้น สองร้อย วันตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย นะครับซึ่ง หนึ่งพันสามร้อย ผมว่ามันตอบโจทย์กับปัจจัยพื้นฐานเนี่ยประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆก็คือ พี อี เริ่มเริ่มกลางๆแล้ว เริ่มเริ่มไม่ถูกแล้วนะครับไม่ถูกไม่แพงคือกลางๆภาพแบบนั้นเนี่ยอาจจะเป็นข่าวการที่พักไปเนี่ยก็วางกลยุทธ์การเทรดไว้นิดนึงนะครับถ้าต้านก็ผมว่าเต็มที่ของกรอบจริงๆอ่ะก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ แล้วไป หนึ่งพันสามร้อย ตัวส่วนนั้นก็อาจจะเล่นเป็นรอบนิดนึงครับประมาณนี้ครับ
ตอนนี้ตันตันหลายจุดแล้วนะฮะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณเพชรขอบ
ได้ครับ
อ่า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ อ่าจับจังหวะที่คุณเทศพูดถึงนักลงทุนว่ามันจะคล่อมหรือเปล่า <laughs> ตอนเขาเล่นหุ้นตัวใหญ่แล้วก็ไปตัวเล็กตอนเขาเล่นหุ้นตัวเล็กแล้วก็ไปตัวใหญ่อะไรอย่างนี้นะฮะก็